การเปลี่ยนคลัตช์เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันก็มีแค่คลัตช์แหละมันไม่มีอะไรหรอกแต่จริงๆมันมีมากกว่าคลัตช์นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันทำงานร่วมกันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆลักกี้ครับวันนี้ผมอาร์ลักกี้จะพามาพูดถึงเรื่องระบบคลัตช์นะครับเพื่อให้เข้าเกียร์ง่ายแล้วทำอะไรบ้างถึงจะจบในเรื่องของระบบคลัตช์นะครับคันด้านหลังเรานะครับวันนี้จัดชุดใหญ่ต้องบอกว่าครบชุดในระบบคลัตช์ทั้งหมดนะครับ หนึ่งเลยตัวคลัตช์เองนะครับแล้วก็มีปั๊มคลัตช์บนปั๊มคลัตช์ล่างนะครับก้ามปูลูกปืนนะครับแล้วก็ชุดบูททองเหลืองขาคลัตช์นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกความสำคัญในแต่ละจุดว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนและมีอะไรบ้างที่ควรจะต้องเปลี่ยนและดูตรวจสอบนะครับเพื่อให้ทำคลัตช์ในแต่ละครั้งเนี่ยมันจบนะครับซึ่งการเปลี่ยนคลัตช์เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันก็มีแค่คลัตช์แหละมันไม่มีอะไรหรอกแต่จริงๆมันมีมากกว่าคลัตช์นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันทำงานร่วมกันเลยนะครับหนึ่งนะครับผมพูดถึงเรื่องของคลัตช์ก่อนเลยนะครับตัวคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์แล้วก็หวีคลัตช์ตรงนี้ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของคันนั้นๆนะครับเลือกให้เหมาะสมกับสเต็ปรถเลือกให้เหมาะสมกับแรงม้านะครับข้อดีข้อเสียจะต้องรับให้ได้นะถ้าเป็นก้อนทองแดง16แบบนี้นะครับก็จะมีอาการสั่นนิดหน่อยแต่ก็จะแลกมาด้วยกับการจับแรงม้าจากเครื่องไปที่เกียร์จากเกียร์ไปที่เฟืองท้ายจากเฟืองท้ายลงที่ยางได้เต็มที่มากขึ้นนะครับในส่วนนี้เพื่อนๆสเต็ปไหนก็ปรึกษาสอบถามกันอีกทีนะครับเพราะว่าถ้าเล่าไปมันจะยาวนะครับแผ่นคลัตช์ที่ใช้หรือหวีที่ใช้ก็เลือกให้เหมาะสมกับแรงม้าของท่านด้วยละกันนะครับแล้วก็เลือกด้วยว่ารถท่านจะทำไปถึงสเต็ปไหนจะได้ทีเดียวจบนะครับหลังจากตัวแผ่นคลัตช์เสร็จหรือชุดคลัตช์เสร็จนะครับสิ่งที่ทำงานร่วมโดยตรงเลยนะครับก็คือลูกปืนกดคลัตช์นะครับในการ service คลัตช์แต่ละครั้งก็ต้องดูนะครับว่าผ่านเลขกิโลมาเยอะยังหรือเหมาะสมที่จะเปลี่ยนไหมเพราะว่าจริงๆก็เปลี่ยนไปเถอะนะครับชุดหนึ่งก็พันนิดหน่อยนะครับมันอยู่ตรงไหนของคลัตช์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทำงานร่วมกับ ก้ามปูแล้วก็ตัวหวีคลัตช์นะครับมันจะหมุนอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ มันเกิดแตกเสียหายนะครับมันพาแผ่นคลัตช์เราพังได้เลยเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูครับนี่ อันนี้ลูกปืนแตกลูกปืนแตกเสร็จนะครับ การเสียดสีเกิดขึ้นเพราะมันไม่ได้หมุนได้ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับแผ่นคลัตช์ของท่านพังทันทีมีเสียงอีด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 นะครับเหยียบแล้วมีเสียงดังสะท้านขึ้นมาแน่นอน นะครับนี่ถ้าไม่เปลี่ยนหรือประหยัดแค่นิดหน่อยนะครับคุณเสียงานใหญ่เลยทันทีนะครับจากลูกปืนคลัตช์นะครับต่อไปคืออะไร สิ่งที่ทำงานร่วมกับลูกปืนคลัตช์คือตัวนี้นะครับก้ามปูนะครับก้ามปูคืออยู่ตรงไหนนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะอยู่บนนี้นะครับ กดเป็นหน้าที่กดกับปั๊มคลัตช์ล่างนะครับกดขึ้นกดลงกดขึ้นกดลงเวลาเราเหยียบตัวนี้แหละครับเป็นตัวดัน ตรงนี้คือก้ามปูแบบ เหล็กหล่อนะครับจะมีความแข็งแรงและหนาในหลุมนะครับถามว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไหมต้องดูความเหมาะสมของตัวศักยภาพของก้ามปูเก่าด้วยนะครับก้ามปูเก่าเนี่ยมันจะเป็นเหล็กปั๊มนะครับตรงนี้มันจะมีการสึกหรอครับเดี๋ยวผมเพื่อนดูนะครับเพราะหลุมตรงนี้มันเป็นเหล็กปั๊มแล้วในกรณีที่ตัวหลักของก้ามปูเนี่ยครับมันสีเสียดสีกันอยู่ประจำประจำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งคลัตช์แข็งนะพอเกิดการเสียดสีจระบีมันหมดไปหมดสภาพไปนะครับตรงนี้อาจจะทำให้ทะลุและแง้มได้ทำให้ระยะคลัตช์เพี้ยนได้เหยียบคลัตช์ไม่ได้นะครับก็เหมือนหลักกับมันเสียนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ อาจจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็ได้หรือต้องดูความเหมาะสมว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับให้ทีมช่างแนะนำหรือท่านเองก็สามารถประเมินได้นะครับผมว่าทุกคนน่าจะดูออกว่าสมควรจะเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนก็เพิ่มเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับมันจะแข็งแรงกว่านะครับก้ามปูเหล็กหล่อนะครับ จากก้ามปูมาตรงไหนตัวไหนเป็นตัวทำงานของเป็นตัวสั่งงานของก้ามปูก็คือ ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับปั๊มคลัตช์ล่างบนนะครับ ปั๊มคลัตช์ล่างก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับโดยที่ตัวนี้นะครับเวลาเราเหยียบคลัตช์นะครับน้ำมันเนี่ยมันจะมาดัน ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ มันจะมาดันนะครับเป็นตัวดันตรงนี้ถ้าอายุมันเยอะแล้วนะครับมันก็มีโอกาสสึกหรอได้เพราะว่าตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นลูกสูบนะครับเวลาน้ำมันลงมาอัดมันก็จะดันออก เวลาเลยยกปุ๊บมันก็จะดันกลับเข้าไปนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับถ้ามันได้อายุหรือ ระยะคลัตช์เริ่มแปลกๆแล้วก็อย่าลืมตรวจเช็คนะครับแล้ว อะไรที่ทำงานร่วมกับปั๊มคลัตช์ล่าง โดยตรงนะครับก็คือ ปั๊มคลัตช์บนนะครับอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเหมือนกันนะครับและเวลาเปลี่ยนเนี่ยผมจะบอกว่า ไม่ต้องไปเกี่ยงกันว่าอะไรพังไม่ว่าจะเป็นบนหรือล่างพังนะถ้า service ครั้งแรกพร้อมกันเปลี่ยนพร้อมกันเพราะมันทำงานคู่กันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนบนล่างไม่จบก็ต้องเปลี่ยนล่างอีกเปลี่ยนล่างบนไม่จบก็ต้องเปลี่ยนบนอีกถ้าจะชัวร์ที่สุดคือเปลี่ยนคู่ก็จะจบกว่านะครับแต่มีอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับคืออะไรรู้ไหมระหว่างกลาง2อย่างนี้นะครับจะมี safety clutch อีกหนึ่งอย่างนะครับ safety clutch ก็คือตัวซับแรงนะครับของระบบในระบบคลัตช์นะครับเพื่อไม่ให้ปั๊มคลัตช์บนหรือปั๊มคลัตช์ล่างแตกนะครับเวลามันทำงานหนักๆนะครับเพราะว่าอย่างในกรณีที่สมมติว่าเรา up step นะครับเป็นคลัตช์หวี2ชั้นนะครับความแข็งของคลัตช์เนี่ยมันเยอะขึ้นแน่นอนนะครับแล้วจุดที่จะตายน้ำตื้นกันประจำเลยคือจุดนี้นะครับ จุดนี้เพื่อนๆรู้ไหมมันคืออะไร นะครับ จุดที่บอดตลอดแล้วเวลาเปลี่ยนคลัตช์เนี่ยเวลาผมเห็นลูกค้าถ้าเปลี่ยนคลัตช์ใส่คลัตช์ทองแดงหรือหวีหนาๆหน่อยนะครับผมจะบอกลูกค้าว่าให้ถอดออกเลยนะครับเปลี่ยนเป็น สายต่อตรงแบบนี้เข้าที่แป๊บเลยนะครับนี่อย่างนี้แล้วก็ยิงตรงเข้าแบบนี้ไม่ต้องใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวนี้อยากรู้ไหมข้างในมันคืออะไรมาเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยครับ ข้างในมันจะเป็นแบบนี้ แกะมาแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ จะเป็นแบบนี้ เป็นแผ่นวาล์วพลาสติกเป็นแผ่นวาล์วสแตนเลสแบบนี้นะครับ ก็แผ่นสแตนเลสเนี้ยนะครับ มันจะนั่งอยู่บน O-ring นี้ น้ำมันนะครับจะวิ่งเข้ามาในห้องนี้แล้วออกอีกทางหนึ่งไปที่ปั๊มนะครับ แล้วใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามันรับแรงไม่ไหวจริงๆ พวก O-ring พวกนี้แหละนะครับ ที่จะแตกก่อนเลย เพื่อนหลาย ๆ คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เคยเกิดปัญหานี้แล้วแน่นอนนะครับ ผมก็เลย จะแนะนำลูกค้าประจำถ้าใส่คลัตช์นะครับ ถอดออกเลยนะครับ ก็จะแจ้งรายการเป็นจุดๆๆให้ลูกค้าได้เลือกเล่นนะครับ ตรงนี้ถอดออกนะครับ จะอยู่ปัญหาระหว่างกลางนี้นะครับ มันจะได้จบนะครับ จากนั้นนะครับ ปั๊มคลัตช์บนปั๊มคลัตช์ล่างแล้ว safety clutch ถอดแล้วนะครับ service แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ อยู่เหนือพวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลคืออะไรรู้ไหม เป็นจุดที่เพื่อนๆอาจจะมองข้ามกันอยู่ประจำครับ คือไอเนี้ย นะครับ ขาคลัตช์นะครับ เวลาเราเหยียบอยู่ประจำประจำนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเนี่ย จุดที่รับแรงทั้งหมดเลยนะครับ จุดที่รับแรงทั้งหมดเวลาเราเหยียบนะครับ คือตัวนี้นะครับ เพื่อนๆดู ถ้าเราเหยียบแล้วระยะคลัตช์เริ่มเพี้ยน เริ่มมีเสียงดังด้วย ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องตรวจเช็คนะครับ เวลามันแตกเนี่ยระยะคลัตช์อ่ะมันหายไปนะครับ 5-10 มิลแล้วแต่นะครับ แล้วเวลามันดังเนี่ยพวกสปริงนะครับ เนี่ยเวลามันดังพวกสปริงเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยถ้า พลาสติกบูชพลาสติกเนี่ยมันสึกหรอได้ตัวเนี้ยตัวสปริงเนี้ยมันจะมาดันกับเหล็กนะครับ จะทำให้มีเสียงอินออนอินออนอินออนถ้าคลัตช์แข็งๆจะเจอนะครับ หรือคลัตช์ที่ใช้มานานๆเนี่ยจะเจอนะครับ เวลาถ้ายกคลัตช์แล้วมันดังเป้งเป้งเป้งนะครับ คือตัวขาคลัตช์มากระแทกกับยันหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีเปลี่ยนให้ในชุดนะเผื่อเพื่อนๆเจอปัญหานี้อยู่ผมจะเล่าให้แม่งจบในทีเดียวทั้งหมดทั้งมวลเรื่องคลัตช์เลยแล้วกันนะครับนี่ แล้วเวลาเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์แล้วว่าวบ่อยๆนะครับ ระยะคลัตช์ผิดเพี้ยนนะนี่นะครับ ดูเห็นไหมเห็นบูชมันแตกปะ เนี่ยบูชมันแตกมันกลิ้งในเบ้าได้แล้วนะครับ ก็จะมีการ service เปลี่ยนเป็น บูชทองเหลืองแบบนี้นะครับ มันจะแข็งกว่าแล้วระยะการเข้าเกียร์มันจะแม่นยำกว่านะครับ เวลาเราเหยียบคลัตช์เราเคยเหยียบคลัตช์เข้านี้แล้วมันเข้าเกียร์ได้เร็วๆเนี่ยถ้าระยะคลัตช์ผิดเพี้ยนแค่นิดเดียวนะครับว่าวเกียร์ทันทีนะครับว่าวบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกียร์จะเริ่มเข้ายากจะเริ่มมีเสียงแกรกแกรกนะครับ 1.9 เจอกันบ่อย ถ้ามีปัญหาเรื่องเข้าเกียร์ไม่คล่องเบ้าเกียร์บ่อยๆอย่าลืมอีตรงนี้นะครับ สำคัญมากนะครับ ในชุดก็จะมีให้เลือกเล่นนะครับ ระบบคลัตช์ทั้งหมดทั้งมวลผมว่าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้น่าจะเข้าใจการทำงานของมันมากขึ้นแล้วนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ทำงานร่วมคลัตช์ก็คือเวลาเราเข้านะครับ เกียร์นะครับ ถ้าบูชปลายเกียร์มันแตกนะ อันนี้ก็เป็นแบบแต่งเลยทองเหลืองนะครับ อยู่ในเบ้าให้มันเข้ากระชับมากขึ้นนะครับ เวลาเข้าเกียร์จะได้แม่นๆ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปมาถึงจุดนี้แล้วยาวหน่อยแต่ผมว่าเพื่อนๆได้ประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ เวลาไป มีปัญหาเวลาไปให้ช่างดูก็จะได้ รู้ทันด้วยนะครับว่าแล้วก็จะได้ดูด้วยว่าเวลาช่างเขาแนะนำอะไรให้เนี่ย บางทีเขาไม่ได้หลอกหรอกครับถ้าเขามองว่ามันจบกว่าแล้วราคามันเพิ่มมันก็สมควรที่จะต้องทำนะครับถ้าทำไปแล้วไม่จบท่านอาจจะไม่ได้โทษตัวเองท่านอาจจะมองเฮ้ยช่างไม่ดีแต่ช่างเองก็เหมือนกันครับจะต้องแนะนำลูกค้าให้จบให้ขาดว่าตรงไหนได้อะไรอะไรสำคัญนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เพื่อนๆถ้าคิดจะทำคลัตช์หรือมีปัญหาข้างต้นที่ผมพูดมาทั้งหมดอยู่จะได้รู้ว่าปัญหานั้นมาจากจุดไหนโอเคเดี๋ยวถ้ามีโอกาสพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะนำความรู้มาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับ